วันนี้ถ้าอาตมาอยู่วัด นะถ้าวันนี้อยู่วัดเนี่ย ก็จะ ออกกำลังนะช่วงเย็นๆนี้อาตมาก็จะเดินขึ้นลงบันไดแบบนี้โยม ก็จะเดินขึ้นลงบันได นะได้บริหาร อย่างนี้โยมหัวใจจะเต้นเร็วดีมากเลยไม่ต้องกลัวว่าข้อเท้าเนี่ยกระดูกจะเสื่อมไวเพราะเราจะลงปลายเท้า นะเดินสักประมาณ ยี่สิบนาที แล้วก็ไปเดินที่ราบอีกประมาณยี่สิบนาที เดินขึ้นเดินลงอยู่พักหนึ่ง นะหัวใจจะเต้นเร็วดีมากๆเลยนะเดินขึ้นเดินลงเดินลงเดินขึ้นวนๆวนๆอยู่อย่างนี้ นะก็ได้ กำลังกาย แล้วก็ได้ฝึกกำลังจิต นะจิตต้องเข้มแข็งแล้วก็กำหนดรู้ไปว่าตอนนี้ก้าวที่เจ็ดก้าวที่แปดก้าวที่สิบก้าวที่สามร้อยก้าวที่เจ็ดร้อยก้าวที่หนึ่งพัน ก้าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะอย่างนี้ก็ได้ กำลังใจไหนว่าพร้อมกันออกกำลังกาย ได้กำลังกาย ออกกำลังใจ ใจก็เข้มแข็ง ทั้งสองอย่างนี้ ต้องสร้างคู่กันไป บางครั้งกายแข็งแรง ใจอ่อนแอเหลือเกิน ก็ทำให้ชีวิตเป็นทุกข์ บางครั้งใจเป็นสุข แต่ร่างกายไม่แข็งแรงเลย ก็เป็นสุขน้อยเช่นกัน ออกกำลังกายและกำลังใจ ให้เป็นไปคู่กัน ทุกทุกวัน เจริญพร นะ บางคนก็เจริญพรตามพระด้วยนะอ่าก็ ดีก็ถือว่าเป็นพระพร้อมๆกันไปแล้วกันโยมนะ ต่อไป นะเราก็เห็นได้ว่า นะเวลา นะเวลาพออาตมานะก็มีงานทำหลายๆอย่าง นะพอเสร็จจากเดินเสร็จเราก็ไปรดน้ำต้นไม้ มีสายยางแต่ก็ไม่ใช้สายยางเพราะสายยางมันสบายไป นะไม่ได้กำลังกาย นะได้งาน แต่ไม่ได้กำลังกาย แต่อย่างนี้ก็ได้ทั้งกำลังกายได้ทั้งกำลังใจ แล้วก็ได้ทั้งงานไปด้วย ทำยังไงให้มันยากขึ้นหน่อย นะสิ่งที่เรามีเราทำเป็นเหมือนไม่มีมีสายยางแต่ไม่ใช้สายยางเดินลดไปอาจเป็นวิธีที่ดีเพราะเมื่อมีแล้วมันวุ่นวายเหลือเกิน บางทีมันสบายเกินไปก็อาจจะลดความสบาย นะไม่ส่งไลน์ละลองเขียนจดหมายส่งบ้าง นะเขียนจดหมายแบบโบราณโบราณแล้วส่งบ้างจดหมายที่ถึงมือเรามันอาจจะดู มีคุณค่ากว่าการส่งไลน์เพียงแค่นิ้วคลิกเดียวก็ได้ เดี๋ยวนี้โยมพออ่านจดหมายแล้วแหมมันชื่นใจ นะฉะนั้นบางอย่างอาจจะแกล้งไม่มีบ้างก็ได้ อาจจะลองแกล้งกินข้าวกับมืออาจจะลองกินข้าวกับใบตองอาจจะลองเดินไม่ใส่รองเท้า ดีไหม อาจจะต้องลองทำอาจจะต้องแกล้งทำเพื่อให้มันได้บางอย่างขึ้นมา ดีหรือไม่ดี นะดีทุกประการ นะอะไรหลายๆอย่างมันก็ดีไปหมด นะไปเดินอยู่ริมน้ำเห็นน้ำเข้าท่วมขึ้นมาบริเวณที่เป็นลานตรงนี้พอดีก็เลยเดินแล้ว ให้โยมถือโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอมีความรู้สึกเหมือนเดินบนน้ำจังเลย ก็เลยพูดเป็นธรรมะหนึ่งตอนขอเจริญพร ไม่มีใครรักเราทั้งหมดหรอกโยมคนรักก็เท่าผืนหนังคนชังก็เท่าผืนเสื่อ ไม่มีใครมองเราดีทุกคนหรอกโยม ต่อให้เราเดินบนน้ำได้ เขาก็จะว่าเราว่าที่เราต้องเดินบนน้ำเนี่ย ก็เพราะเราว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมล่ะ ต่อให้เรามีล่ม คนที่ไม่รักเราเขาก็เลือกที่จะเดินตากฝนไปกับคนที่เขารัก ล่มของเราจะไม่มีความหมายอะไรหรอกโยมเพราะเขาไม่ได้รักเรา ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่เดินบนน้ำได้อุปมาได้ว่าใจของโยมประเสริฐแล้วใจของโยมดีแล้วเมื่อใจเราประเสริฐใจเราดีแล้วเขามาว่าเราเป็นคนเลวเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องด่าเขาเป็นการพิสูจน์ความเลวของเรา ว่าเรายังเลวอยู่นะ ด้วยการกระโดดลงไปว่ายน้ำให้เขาดูว่านี่ฉันว่ายน้ำเป็นเห็นไหม อุปมาดังว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องกระโดดลงไปในน้ำเหมือนไปพิสูจน์ว่าเราก็เลวเหมือนที่คุณด่าเรา เขาด่าเรามาเขาไม่ดีเราก็ไม่จำเป็นต้องด่ากลับไปเพื่อบอกว่าฉันก็เลวเท่าคุณเหมือนกันแหละ จริงไม่จริงโยม จริงนะไม่มีใครมองเราดีทั้งหมดทุกคนจริงๆนะก็ขอให้ นะได้ ทำอะไรก็ตามทีพอทำแล้วใจเราพัฒนาขึ้นเจริญขึ้น นะมองเห็นเกวียนก็เป็นธรรมะหนึ่งตอน นะว่าของบนเกวียนมันหนักจังเลยมันเยอะจังเลยวันนี้ชีวิตเราทำไมต้องบรรทุกอะไรเยอะแยะ นะบรรทุก ผ่อนบ้านบรรทุกผ่อนรถบรรทุก สายตาของเพื่อนร่วมงานที่มองเราด้วยคำนินทาวาจาของเขาก็เอามาแบกไว้เขาด่าเราเมื่อปีที่แล้วก็ยังแบกไว้สามีทิ้งไปสองปีแล้วก็ยังโกรธยังแค้นมานอนกอดคำด่าของสามีไว้ที่ทำงานเจ้านายดุเจ้านายด่าก็ยังต้องมากอดไว้แบกไว้ ก็เลยยกของออกจากเกวียนให้หมดเพื่ออุปมาธรรมะตรงนี้ว่าท่านทั้งหลายเกวียนนี้อย่าหนักเลยโยมเกวียนอุปมาดั่งใจขอให้ใจโล่งๆนะโยมนะอย่าไปแบกอะไรไว้เลยอย่าไปโกรธอย่าไปแค้นอย่าไปอาฆาตข้ามคืนเลยแค่อาฆาตข้ามคืนก็ขาดทุนตั้งเยอะแล้วเกวียนนี้ควรจะเบาได้แล้วให้ใจเบาเถิดด้วยการเจริญอานาปานสติให้จิตอยู่กับปัจจุบันเดี๋ยวอะไรอะไรมันก็เบาขึ้นเองเพราะมันจะเริ่มวางลงได้ เจริญพร อ่าก็เป็นธรรมะได้อีกตอนหนึ่ง พอเราทำรถเข็นสำหรับใส่ใบไม้ นะก็จะบอกว่า เราบางครั้งประมาทคิดว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดไป จึงต้องมาเสียใจเพราะไม่ได้คิดรักษาเขาไว้ บางครั้งเด็กบางคนพูดกับแม่แรงๆเหมือนกับรถเข็นคันนี้ใช้แรงจังเลยใช้จนกระทั่งว่าลวดมันขาดมันพังก็ต้องมาซ่อมคิดว่ามันจะไม่พังที่ไหนได้มันก็พังนี่นะ บางทีพูดกับแม่แรงๆคิดว่าแม่เป็นของตายยังไงเขาก็รักเรา พอวันที่แม่ตายแม่เป็นของตายคือตายจริงๆก็มาเสียใจต้องมานั่งข้างโลงศพร้องไห้บอกแม่จ๋าขอโทษนะแม่ หนูไม่คิดว่าแม่จะตาย คิดว่าแม่จะอยู่กับหนูตลอดไปจึงไม่ได้คิดรักษาแม่ไว้คือไม่ได้รักษาน้ำใจแม่ขอโทษนะแม่วันนี้หนูกลับมาขอโทษแม่แล้ว โยมบางคนเขาไม่ได้คิดรักษาคนบางคนไว้พอเขาตายจากไปก็ต้องมาเสียใจฉะนั้นวันนี้อย่าใช้แม่เปลืองอย่าใช้ลูกเปลืองอย่าใช้เพื่อนเปลืองอย่าใช้คนในสังคมเปลืองเพราะเราทุกคนวันหนึ่งก็ต้องตายจากกันไป รักษาเขาไว้คือรักษาน้ำใจทุกคำที่พูดจะได้ไม่ต้องมาเสียใจเมื่อวันที่ไม่มีโอกาสไปขอโทษเขา เจริญพรกับรถเข็นเข็นใบไม้ อ่านะ ก็เป็นธรรมะกับรถเข็น เห็นไหมเราก็ได้ประโยชน์ก็ทำไป อะไรที่เราทำแล้วเป็นสุขทำแล้วได้ประโยชน์ ก็ทำเถิด นะเราก็กวาดใบไม้ไปแล้วก็พูดถึงธรรมะว่าท่านทั้งหลายวันนี้ ใบไม้ที่เข้ารถเข็น สงสารโยมบางคนนะที่ต้องแบกภาระหนักเหลือเกินภาระที่ต้องแบกต้องโกยเข้ามาต้องผ่อนบ้านให้ลูกสาวไปดาวไว้แล้วสุดท้ายก็ไปไม่รอดแม่ต้องไปผ่อนให้อีกแล้วนะลูกวันนี้ไปผ่อนโทรศัพท์อยู่ลูกไม่ยอมผ่อนแล้วไปผ่อนมาชื่อแม่แม่ก็ต้องไปผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อน โทรศัพท์ให้ลูกทำไมต้องแบกภาระทำไมต้องโกยทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของฉันถ้ารถคันนี้เป็นแม่แม่คงจะบอกว่า ไม่เป็นไร เมื่อ มันมีปัญหามาให้ฉันแก้ฉันก็ต้องแก้ไป นะเมื่อฉันแก้ไปฉันก็เป็นเหมือนรถที่โกยขยะโกยเข้ามาเถอะโลกนี้ใครจะเอาอะไรใส่ฉันเข้ามาฉันต้องแข็งแรงพอที่จะผ่านมันไปให้ได้เพราะเมื่อฉันทำให้คุณเกิดฉันก็จะรับผิดชอบในทุกอย่างที่คุณทำ เมื่อฉันทำให้คุณมีฉันก็จะประคองคุณไปให้ได้ ธรรมะกับรถเข็นวันนี้เพื่อจะบอกว่าหลายคนนะโยมที่โยมต้องรับภาระหนักขนาดนี้สงสารจริงๆทำไมต้องรับเยอะขนาดนี้แต่เชื่อว่าโยมแข็งแรงพอที่จะรับมันได้ ตอนนี้อายุห้าสิบแล้วหกสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วแบกมันหนักมากแล้วคงต้องแบกต่อนะโยมนะแต่แบกให้มันหนักแค่กายอย่าให้มันหนักถึงใจเลยโยมธรรมะกับรถเข็นวันนี้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแข็งแรงพอที่จะแบกทุกเรื่องในโลกอย่างมั่นคงเข้มแข็ง เจริญพร